ค่ะ ทำไมบางคนบอกว่า ฉีดวัคซีนบางยี่ห้อมีผลกับเซ็กส์ครับ เออ อันนี้เคยได้ยินเหมือนกันเนาะ สมัยก่อนก็จะมีคุณลุงที่ฉีดวัคซีนไปแล้วก็ฟิตปึงปังจนภรรยาต้องหนีไปล้างจาน
อืมอืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้ยินข่าวมาเรื่อยๆว่าฉีดวัคซีนตัวนั้นตัวนี้แล้วอุ๊ยทำให้รู้สึกฟิตรู้สึกมีความต้องการทางเพศเพิ่มขึ้น
อืม อ่ะ
อืม
จริงๆแล้วไม่ได้เป็นจากตัวยี่ห้อนะคะ
ค่ะ
คือก็คือมี report บ้างเพียงแต่ว่าไม่เยอะนะเท่าที่เคยอ่านไม่ว่าจะเป็นเอ่อเชื้อตายหรือว่า เอ็ม อาร์ เอ็นเอ
อืม
แต่ของ AstraZeneca หรือว่า Johnson and Johnson อาจจะอาจจะไม่เคยเห็น แต่ว่าในตัวที่มันเป็นแพลตฟอร์ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ กับแพลตฟอร์มที่เป็นเชื้อตายอ่ะก็คือเคยมี report บ้างว่าหลังจากฉีดไปแล้วในบางรายในบางรายก็มีเรื่องของการแข็งตัวที่แบบมันมากขึ้นคล้ายๆว่ามันเป็นไวอากราแต่ว่าในระยะยาวก็มี
อืม
report ว่ามันทำให้เกิด erectile dysfunction หรือว่าไม่แข็งได้
ค่ะ อา
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสาเหตุความสัมพันธ์ว่าเออที่มาที่ไปเกิดจากอะไรเนี่ยยังไม่ทราบ แล้วก็ปริมาณเอ่อเขาเรียกว่าจำนวนเคสอาจจะยังไม่เยอะ แต่ว่าสมมติฐานก็คือจริงๆแล้วเจ้าตัวเชื้อไวรัสโควิดอะค่ะ มันเป็นเชื้อไวรัสที่มันจะไปจับกับเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ receptor อะที่มันก็มีการออกฤทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการแข็งตัวได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปฉีดเถอะ
อืม
เพราะว่าเวลาเป็นแล้วเนี่ย ก็เขาเรียกว่ามันไม่ได้มีผลแบบเป็น permanent นะ <laughs> หรือว่า
<chuckles>
ถาวร เออ ส่วนใหญ่ก็เป็นช่วงสั้นๆ ถ้าสมมติว่าฉีดปุ๊บแล้วรู้สึกปึงปังขึ้นก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไป แต่ว่าถ้าเกิดคนไหนฉีดไปแล้วรู้สึกว่า
<chuckles>
เอ๊ะ มันดูฝ่อลงก็อาจจะเป็นแค่ชั่วคราวค่ะ ยังไงก็ปลอดภัยกว่าติดเชื้อโควิดแน่นอนเนาะ
ค่ะ อา
ว่าติดโควิดปุ๊บ แล้วก็ถ้าอาการยิ่งเป็นเยอะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนพูดถึงเยอะก็คือภาวะที่เรียกว่าลองโควิด
ค่ะ
คือหลังจากที่หายจากเชื้อโควิดออกจากโรงพยาบาลได้แล้วคุณภาพชีวิตไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
ยิ่งถ้าอาการเราเป็นหนักอาการลองโควิดก็จะเยอะขึ้น
อืม
ซึ่งมีได้ตั้งแต่แบบเรื่องของสมองความจำไม่ดี บางคนมีเรื่องของใจสั่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เหนื่อยง่ายทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีไม่ติดเชื้อดีกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อา บางคนก็อาจจะบอกว่าไปฉีดแล้วสบายอกสบายใจ ก็เลยความรู้สึกความต้องการทางเพศอาจจะเพิ่มขึ้นตรงนี้ด้วยก็เป็นไปได้ <chuckles>
อ่ะ ก็อาจจะ ค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้